สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอลาฟอลไนนะครับกลับมาพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรโค้งสุดท้ายของ Premier league
Premier League
โอเค
ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านขายเสื้อ
นะครับ <laughs> ใกล้ละใกล้จะเข้าขายเสื้อละเพราะว่า
คือความเป็นจริงคือเราจะแต่งห้องแต่งฉากให้มันดูสวยๆ
ใช่
แต่มันกลายเป็นว่ามันดูเหมือนร้านขายเสื้อมากกว่า โอ้ย
ข้างหลังมีพรมด้วยนะพรมเช็ดเท้าแมนยูด้วยโอ้โห
ผมจะ แหม น่าอยู่เหมือนกันนะฟอร์มส้นตีนขนาดนี้
รถตีแล้วอย่างนี้
เนาะ
ทีนี้เราก็พูดถึงเขาเรียกว่าอะไรช่วงโค้งสุดท้ายของ Premier League ปีนี้ดีกว่านะครับ
เหลือกี่นัด
เหลืออีกประมาณ5นัดไหมตามจริงๆ
ประมาณ ไม่ถึงแล้วตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานบางคนเตะนัด35แล้ว ก็3ประมาณ3 ถึง
เหลือ 3
4 นัด3ถึง 4นัดสุดท้าย
ใช่ใช่
มีแต้มไม่เก็บประมาณ9หรือ12แต้มเนาะ
ครับ
งั้นก่อนจะไปถึงสถานการณ์ลุ้นแชมป์ไปดูสถานการณ์หนีตกชั้นก่อนเลยไหม
โอ้โหเรียกว่าเขาเรียกว่า คู่ขี้สูสีผมว่าทีมท้ายตารางเนี่ยอ่ะเริ่มต้นจากคนที่
ตกชั้นแล้วแน่นอน
มีความสูง ถ้าตกชั้นแน่นอนเป็นเชฟยูเนาะ sheffield united เมื่อวานก็คือ
เชฟยูไปเรียบร้อยแล้ว
โดน newcastle เรียกว่าจริงๆครึ่งแรกเชฟยูเล่นดีนะ ผมดูมาทั้งเกมก็คือว่า sheffield united อ่ะ คือบอลมีทรงจะโดนตกชั้น
จะโดนตกชั้น
<laughs> แต่ว่าเขามีช่วง set piece ที่ดีคือมีการปรับตำแหน่งมีการวางหมากแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเจอความคมของ newcastle โจมตีแล้วมันก็เป๋เลยก็เลยเรียบร้อยไป
คือเมื่อวานน่ะนั่งอยู่ในงานเลี้ยงไองาน match party แหละนะครับเมื่อวานเขาก็มีพูดถึงเพราะว่าคู่ newcastle เตะพร้อมคู่แมนยู
ใช่
เขาพูดว่าเฮ้ยนิวโดนนำเลยนิวโดนนำแล้วเอ้ยสบายแล้วมึงอะไรอย่างเงี้ยเชฟยูนำด้วยอะไรอย่างงี้แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายพอครึ่งหลังนิวไล่ตบ
เออเออเออ เออเออ ครับ ใช่
กระจุยเลย 5-1
คือพอโดนยิงโดนตีเสมอไวแล้วก็ยิงนำไวมันทำให้ทุกอย่างเชฟยูค่อนข้างหมดความมั่นใจหายไปเลย
เชฟยูเองก็ดูไม่มีทรงว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วมั้ง
ใช่ใช่ไม่น่า
ก็คิดว่าน่าจะรักษาทรงประมาณนี้คือขึ้นมาเก็บเงินใน Premier League แล้วลงไปทำทีมใหม่ในแชมเปี้ยนชิพ เดี๋ยวกลับมาใหม่ฤดูกาลหน้าเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมานะส่วนที่เหลือมันยังมี
<laughs> เดี๋ยวก็เอาไป อ่ะ
ตอนนี้ครับ
พี่
Forest
Forest
อันดับ17เนาะ18เป็น luton
luton ใช่
19เป็น burnley
burnley โหเพิ่งเขาเรียกว่าอะไร วิ่งลืมตายวิ่งสู้ฟัดใช่ไหม
โอ้โห คือบอกเลยว่าช่วงท้ายๆฤดูกาลการเจอกับทีมแบบที่มันยังแบบยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมดลุ้นอ่ะมันเหนื่อยเพราะว่า
อืมอืมอืม จริง
พวกนี้มันวิ่งกันลืมตาย
สนุกมันเหมือนทุกๆปีแหละว่าก็คือทีมเจอที่ทีมที่แบบอยู่แบบ underdog อ่ะ แม่งเหนื่อยเพราะว่า
นี่คืออารมณ์หมาจนตอกแล้วป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็3ทีมนี้คือยังมีแต้มห่างกันแค่อันดับละ1คะแนน
ใช่ส่วนผมว่า everton ก็น่าจะลอยแล้วล่ะเพราะว่าล่าสุดก็ไปชนะมา
everton ลอยแล้วเพราะว่าตั้งแต่ชนะ
อืม
liverpool ด้วย
ใช่มันแบบ
นะนัดล่าสุดเมื่อวานก็ชนะด้วยนะ
โมเมนตัมมันมาหมดอะทุกอย่างพิกฟอร์ดแม่งเซฟกระจาย28แต้ม
โหมัน
<laughs> ใครจะเชื่อไอ้เหี้ยได้ clean sheet ตลอดเลยช่วงนี้โอ้โหโหดชิบหาย
คือ everton ตอนนี้ขยับเป็นอันดับ15แล้วมี36คะแนนแล้วก็ เตะ35นัดเหลือ3คะแนนเอ้ยเหลือ3นัดให้ลุ้น
ก็คือเอา brentford
ก็ไม่น่าไม่ตกชั้นแล้วล่ะเพราะว่า เอาจริงๆตอนนี้ luton อ่ะ luton อันดับ18อ่ะมันมี25เหลืออีก3นัดเหมือนกัน25บวก9 34 everton ตอนนี้รอดตกชั้นเรียบร้อยแล้ว
ก็คือถ้าอิงตาม stat ตัวเลขนะเรียกว่าเขาเรียกว่าตามสถิติ
ลอยแล้ว
เรียบร้อย
ส่วนอีกทีมหนึ่งที่น่าจะรอดแล้วแน่นอนนะครับก็คือ brentford มี35คะแนน35คะแนนนี้หมายว่าเมื่อกี้ luton เหลือ3นัดใช่ป่ะมี max สุดได้แค่34ฉะนั้นอย่างเงี้ย brentford everton เนี่ยรอดเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นมันจะไปลุ้นเนี่ย2ใน3ก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ Forest 26คะแนน luton 25แล้วก็ burnley 24 3ทีมนี้แหละจะไล่ตบกันมันแล้วนะครับ
ก็ถ้าพูดถึงทีมท้ายตารางอีกนิดเดียวก็คือ fixture ที่เหลืออย่าง burnley เนี่ยนัดหน้าเนี่ยไปเจอ newcastle
นี่ burnley เจอ newcastle จริงด้วย
แต่ว่าไปเจอในบ้าน burnley ก็ newcastle เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนอกบ้านอยู่แล้วก็คาดว่าน่าจะเหนื่อยเหมือนกันเวลาเจอ burnley นะครับ
ส่วน luton เจอคนที่รอดตกชั้นไปแล้วเมื่อกี้เจอ everton
โอ้โห
everton คราวนี้ดูว่าจะใส่เก็บ
ใส่เต็มไหม
ใส่เต็มไหมหรือว่าแบบปล่อยแล้วช่างแม่งแล้วรอดแล้ว
อ๋อ
คือไม่รู้ everton ยังมีความกังวลว่ากูจะโดนหักแต้มอีกหรือเปล่า
<laughs> จริง
ถ้ามึงโผล่มาตอนท้ายเนี่ยไม่รอดแล้วนะ
ใช่ใช่
ส่วน Forest เจอทีมที่ตกชั้นไปแล้วเชฟยู
โอ้โห
ฉะนั้นถ้าดูแล้วทรงคนที่หนักอาจจะกลายเป็น burnley ที่เจอ newcastle เพราะ newcastle ยังมีลุ้นอันดับ
ใช่
6อันดับ7อยู่
แข่งกับแมนยูซึ่งเราจะพูดต่อไปว่า ในโควต้ายุโรปเนี่ยทีมที่ขี่กันมาเราไม่นับ top four นะโควต้ายุโรปที่จะต้องไปยูโรปาลีกเนี่ยมันก็จะมีแมนยูมี newcastle เวสต์แฮม chelsea
chelsea
ประมาณนี้ก่อนพูดถึง
จริงๆตัด tottenham ไปเลยไหมเพราะ tottenham เองก็ห่างแมนยูไปแล้ว6คะแนนแล้วก็
ไอวิลล่ากับ spurs น่าจะตัดไปเลย
เพราะว่า tottenham เองมันก็32นัดเองนะมันเหลือตั้ง6นัดอ่ะ
ครับได้เป็นโควต้า Premier League ดีกว่าใช่ไหมถ้าจะ
ก็มีลุ้นไปโควต้า Premier League ไปเบียดกับวิลล่าดีกว่า ไปเบียดวิลล่าฉะนั้นเอามาพูดถึงตรงอันดับ6
ก็เรียกตั๋วไปยุโรป
ตั๋วไปยุโรปนะตั๋วไปยุโรปซึ่งมีโอกาสสูงมากคือถ้าสมมติว่าแมนยู คือหนึ่งอ่ะไอ้ liverpool ได้แชมป์ไอ้คาราบาวไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ฉะนั้นตัว liverpool มันมีโอกาสไปนั่นอยู่แล้ว Premier League
ข้างบน
ฉะนั้นตัวโควต้า ยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์มันจะหล่นมาตรงนี้
อ๋อโอเค
แล้วก็ FA คัพแมนยูชิงกับ
mancity
ถ้าซิตี้เป็นแชมป์ ซิตี้เป็นแชมป์โควต้าจะหล่นมาแถวนี้อีกแต่ถ้าแมนยูเป็นแชมป์แมนยูก็จะลอยตัวไปแล้วฉะนั้นอันดับที่มันจะลุ้นกันเนี่ยคืออันดับ6อันดับ6เนี่ยคือค่อนข้าง safe นะก็จะมีแมนยูกับ newcastle ที่ตอนนี้ห่างกันแค่คะแนนเดียว คือเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา newcastle ไปพลาดใช่ป่ะ
ใช่
แมน
แพ้พาเลซ
ยูชนะ
อ่า
อันนี้พอมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนยูเสมออีก
สถานการณ์มันกลับกันไปกลับมาเออ
กลับกันอีกมันกลับกันไปกลับมาส่วน
อ่า
เวสต์แฮมตอนนี้มันห่างกับ Newcastle ไป4คะแนนแล้ว
ค่อนข้างที่จะยาก
ค่อนข้างยากแล้วก็แข่งมากกว่า
อืม
Newcastle แล้วก็แมนยู1นัดด้วย
ครับ
ดังนั้นเวสต์แฮมเนี่ยแทบจะตัดได้1
ก็เหลือ Chelsea นั่นแหละ
ก็น่าจะเหลือ Chelsea เพราะ Chelsea แข่งน้อยกว่าแมนยูและ Newcastle
ใช่นี่ว่ามามืดตัวจริงในเวทียุโรป
แต่มีคะแนนห่างอยู่กับ Newcastle อยู่แค่5คะแนน
ครับ
นะครับก็แต่ว่ายังมีลุ้นอยู่อีกเรื่องนึงเห็น
แต่ fixture Chelsea น่าสนใจนะเพราะว่าเจอแต่ทีมแข็งว่ะหลังๆนี่ก็คือไปเจอ Arsenal เจออะไรเงี้ยคือแบบทีม
อ๋อ
ที่แบบค่อนข้างที่ มีความมีจะลุ้นแชมป์หรือลุ้นอะไรตลอด
เอาจริงๆนะถ้าผ่านกลางฤดูกาลมาแล้วนะตอนนั้นก็คิดว่า Chelsea มันเป็นทีมที่ไม่มีลุ้นแล้วนะ
เออ
คือมันแบบ เป็นจ่าฝูงแดนใต้อะ
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> จ่าฝูงแดนใต้มานะอยู่ๆตอนนี้ช่วงนี้มันแบบโผล่มาไง
เออ
ช่วงนี้โผล่มาแล้วกำลังมาแรงคือเรียกว่า ทีมของโคพาเมอร์แล้วกัน
อ่าถูก
ไม่มีโคพาเมอร์ก็บอท่า
แต่เมื่อวานมีนะ
แต่ก็บอท่าอย่างนี้ก็เกือบแล้วเกือบนะก็เกือบนะ
มอท่าโอ้โห ใช่ใช่เพราะว่าช่วงท้ายเกม Chelsea เรียกว่าเร่งเครื่องแล้วก็มีโอกาสเกือบที่จะชนะ
เกือบชนะนะเกือบชนะนะเมื่อวานกับวิลล่านะ
อืมอืม อืมอืม
นั้นสถานการณ์ตอนนี้คือแมนยูเองก็ยังมีเกม ใหญ่รออยู่คือนัดรองสุดท้าย
นัดเจอนิวคาสเซิล
เปิดไม่ แมนยูเจอ Newcastle ได้ป่ะ
ใช่
เอามีตัดกันครั้งนึงตัดกัน
มีตัดกันแต่ว่าที่บ้านน่าจะที่บ้าน
เซนเจมส์ป่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดู fixture หนึ่งเพราะว่าคือในบ้านนอกบ้านมันมีผลมากต่อ Newcastle เพราะว่าถ้าแล้วแต่แมนยูก็มีผลไหม
อ๋อแมนยูไม่มีผลเล่นแบบไหนก็ห่วยเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> คือจริงๆอ่ะแมนยูอ่ะโปรแกรมนัดรองสุดท้ายอ่ะมันต้องเจอกับถ้าโปรแกรมเดิมมันจะเจอ
อ่า
Arsenal
อืมโอ
แต่คราวนี้โปรแกรม้แมนยูกับ Newcastle มันเลื่อนมา
เออใช่
มันเป็นนัดรองสุดท้ายแทน
ครับ
ดังนั้นวันที่12 พฤษภา
อืม อืม
แมนยู Arsenal
อืม
16พฤษภาแมนยูเปิดบ้านเจอ Newcastle
โหติดกันนะ
แล้วก็นัดสุดท้าย
อืม
แมนยูออกไปเยือน burnley
อืม
ซึ่งไอ้ burnley เนี่ยไอ้ไม่ใช่ burnley โทษทีไบรตัน
ไปต้านโอเค
ซึ่งไบรตันเนี่ยไม่เอาหาอะไรแล้ว
อ่านะปล่อยจอยละ
จำ ได้ไหมว่าครึ่งฤดูกาลแรกไบรตันแม่งยังลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่
อ่าเร่งเครื่องแล้วคือเล่นดี
แล้วตอนนี้ไบรตันอยู่
อืม
อันดับ12
น่าจะมีผลแต่เรียกผลมาจากเดอะซาบี้ที่แบบโดนลุมจีบเยอะมันเลยเขวป่ะบอสเราแม่ง
ตอนนี้มีใครเอามีใครเอาไหม
เออตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีใครคือตอนนี้ไม่น่ามีใครเอาแล้วเพราะว่าบาเยิร์นเองที่ตอนแรกมีเดอแซบี้เป็นตัวเต็ง
ครับ
liverpool ที่มีเดอแซบี้เป็นตัวเต็งหรือแมนยูที่บอกเอาเดอแซบี้มา
อ่า
แน่ใจว่าถ้าแมนยูปลดเทนฮากเอาเดอแซบี้เนี่ยเอาจริงเหรอวะ
เออ เออเออมีเรื่องมี question เลยนะตอนแรกก็คือมันอยู่ที่ผลงานทั้งฤดูกาลแหละไม่ใช่ว่าช่วงต้นๆกับมันจะทำให้มีเขาเรียกว่าอะไรเปรี้ยงป้างขึ้นมาเนาะ
ไม่น่าเอานะ คือโอ้ตอนนั้นทุกคนอวยเดอแซบี้กันเยอะมากนะว่าเนี่ยตัวแทนเป๊ปเนี่ยถ้าออกจาก
อืมอืมอืม อ่า
mancity ไปนี่เดอแซบี้มาแทนแน่ๆอะไร
อ่าอ่า
ตอนเนี้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
เจอสล็อตเข้าไป
อาร์เน่สล็อตไป liverpool แล้วก็
เออ
บาเยิร์นก็น่าจะใกล้จะปิดจ็อบกับราฟลังนิก
อ๋อ
แต่รับลังนิกนี่ได้ข่าวมาก็น่าจะเป็นเนี้ยชั่วคราวนะ
อืม
เป็นแผนชั่วคราวของบาเยิร์นเฉยๆอ่ะเมื่อกี้ค้างไว้ที่โปรแกรม
อืม
Newcastle เองก็โปรแกรมไม่หมู
ไม่หมู
เพราะเมื่อกี้ที่บอกแล้ว Newcastle เจอ burnley ที่กำลังหนีตกชั้นอยู่บ้าน burnley ด้วย
ใช่
แล้ว Newcastle มีนัดเปิดบ้านเจอไบรตันเหมือนกัน แล้วไปเยือนแมนยู
ใช่
และสุดท้าย Newcastle จะเจอกับเยือน brentford
อืม
และสุดท้ายอาจจะหมูหน่อยเพราะว่า brentford มัน
ไม่มี
ไม่มีอะไรแล้วเนาะดังนั้นก็จะมีโปรแกรมที่มันน่าสนุกคือวันที่ 16 พฤษภา
เจอ
แมนยูตัดกับ Newcastle เนี่ยแหละนะครับ
ซึ่งผมมองว่าตั้งแต่อดีตปัจจุบันตั้งแต่ผมจำความได้ในการดูฟุตบอล Newcastle มานะเชียร์ตั้งแต่เด็กแมนยูอ่ะตบ Newcastle มาตลอด
งูเหลือมเชือกกล้วย
โอ้โหเรียกว่าเละตั้งแต่ยุคโรนัลโดมาแล้วก็เละตลอดก็คือนี่แหละผมไม่ได้คิดว่าจะเข้าข้างทีมตัวเองว่าปีนี้ Newcastle มาดี แล้วจะสามารถอัดแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้ แต่ก็คือว่าก็สู้เต็มที่เลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเรียกความมั่นใจได้เยอะจากการ comeback ชนะมาได้เนี่ยผมก็มองว่าเจอแมนยูในช่วงที่แบบจิตใจมันค่อนข้างที่จะสวิงไหมเหมือนคนมันไบโพล่า
ไบโพล่าคือแมนยูมีปัญหาเรื่อง mentality มีปัญหาจริงๆแม่งมีปัญหาทุกอย่างปัญหาเกมรับปัญหาเกมรุกปัญหาทุกอย่างไอ้เหี้ยมันมีครบอ่ะ
โคตรเครียดเลยเป็นเทนฮากกูไอ้เหี้ยผมแม่งร่วงยังไม่เหลือเหี้ย
ไอ้มันร่วงตั้งแต่แรกอยู่แล้วคราวนี้โควต้าหมดแล้วนะโควต้า
UCL
UCL ตอนเนี้ยคือ arsenal ซิตี้ liverpool ลอยตัว
ลอย
มันจะเหลือวิลล่ากับ tottenham
ใช่
แล้วในสถานการณ์ตอนนี้คือวิลล่าอยู่อันดับ4
ครับ
แข่ง35นัดมี67คะแนน
ครับ
ส่วน tottenham 32นัดแข่งน้อยกว่า3นัดเลยนะ
โอ้เยอะนะ
มี60คะแนน
ก็คือสามารถว่าเราชี้ชะตาคุมชะตาชีวิตตัวเองได้ว่า spurs จะเอาไง
ใช่แต่ว่า spurs เองเนี่ยแข่งน้อยกว่าจริงแต่โปรแกรมที่เหลือ spurs คือ spurs มีเจอ arsenal
โอ้โห
นะก็คือคืนวันนี้ที่เราอัดกันอยู่นะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีไปเยือน chelsea เยือน liverpool เปิดบ้านเจอ burnley เปิดบ้านเจอซิตี้
โอ้
เอาครบอ่ะครบเลยอ่ะครบ
แข็งสัตว์
คือเอาเงี้ยเจอครบทุกทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่ตอนนี้
โคตรเครียดเลย
คือถ้า liverpool ยังลุ้นแชมป์อยู่ถ้า liverpool ยังลุ้นแชมป์อยู่ถ้า liverpool ยังลุ้นแชมป์อยู่
if not if
ก็ยังต้องเจอ spurs อย่างเงี้ยดังนั้น spurs เนี่ยนอกจากจะเป็น
ตัวแปรนะ
key สำคัญเลยนะคือในการว่าจะลุ้นแชมป์ Premier League ปีนี้เป็นยังไงบ้าง spurs เป็นตัวแปรสำคัญเพราะว่า arsenal ก็ต้องเจอซิตี้ก็ต้องเจอแล้วคือสถานการณ์เหมือนกันนะคือเจอกันที่ไวท์ฮาร์ทเลนทั้งคู่
โอเคดังนั้นก็ต้องมาดูว่าซนฮึงมินและพลพรรคไก่เดือยทองเขาจะสามารถที่จะเรียกว่าอะไรโดนแบบกำศึกอย่างขนาดนี้เขายังยืนระยะได้ไหม
คือจริงๆแล้วตัว Spurs เองอ่ะ
อืม
นอกจากซอนแล้วอ่ะ
อืม
คนอื่นๆก็มันก็ผัดกันเด่น
อ่าใช่
เจมส์แมดดิสันโผล่มา
ผมมาแล้วหายจอห์นสัน
แล้วก็หายกู ลูเซฟกี้โผล่มาหายเบรนแดนจอห์นสันอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ
มีริชาร์ลิสันด้วยไหม
ตอนนี้กลับมาแล้วนะ
อ่ะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมานี่ไม่รู้สภาพจิตใจเป็นยังไงนะแต่ว่าหลังก่อนหน้านี้ที่เจ็บอ่ะก็คือฟอร์มดีอยู่
นะ เออฟอร์มดี
อืม
ส่วนวิลล่าเมื่อกี้เหลือแค่3นัดสุดท้าย
อืม ครับ
วิลล่าเหลือโปรแกรมเยือนไบรตัน
อืม
นะครับแล้วก็เปิดบ้านเจอ liverpool
อืม
นะครับแล้วก็เยือนคริสตัลพาเลซนัดสุดท้าย ถ้าดูโปรแกรมแล้วจริงๆก็หมูกว่า
อืม ถูกกว่าใช่ใช่
เพราะเอาจริงๆแล้วคือเป็นทีมหมดลุ้นแล้ว3ทีมทีนี้เรียกว่า
อืม
liverpool หมดลุ้นแล้วเนาะ
อ่าได้แต่ว่าเล่นเพื่อคล็อปอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เล่นเพื่อเจอเก้นคล็อปอย่างเดียวแล้ว
อ่าอ่า
ก่อนอื่นก็คล็อปกับซาร่าก็เลิกทะเลาะกันก่อน
ใช่ใช่ตอนนี้ก็น่าจะเลิกทะเลาะเพราะว่าเห็นเจนคล็อปออกมาสัมภาษณ์ว่าเออในห้องแต่งตัวว่าเราเคลียร์ใจกันแล้วอะไรอย่างนี้ว่าไป
นั่นคล็อปพูดใช่ป่ะพอสักพักหนึ่งแม่งไอ้นัก
ซาร่าโผล่มา
<laughs> ซาร่า
เฮ้ย
คือตอนจบเกมอ่ะเห็นคล็อปพูดอย่างนั้นก็คงไม่มีอะไรมั้งก็น่าจะแบบเคลียร์มั้ง
อ่าอ่า
สักพักแม่งปล่อยข่าวมาซาร่าแม่งไป บอกออนไฟ
on fire on fire หวย
ไอ้เชี่ยนักข่าว ESPN งงอ่ะ
เออ
เห็นหน้านักข่าว ESPN เชี่ยเหวอ
มึงไม่ได้ มึงไม่ได้เตรียมกันก็คือก็เข้าใจได้แหละว่าเพราะว่าสีหน้าสีตาในตอนที่มีปัญหาเออเดือด
อ้าวเชี่ย เดือดอยู่นะ เดือดนะ
เดือดเดือด
ส่วนสุดท้ายโปรแกรมลุ้นแชมป์เอง
ครับ
arsenal
อืม
ซิตี้ liverpool
ครับ
arsenal 34นัดณวันนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็มี77คะแนนซิตี้33 76 liverpool 35 75 liverpool แข่งเยอะกว่าทั้ง 2ทีม
อืม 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 อืม
แล้วก็คะแนนตามหลัง arsenal อยู่2คะแนน ซึ่งก็มีโอกาสจะโดนทิ้งห่างออกไป
ใช่
คือ liverpool ก็ยังไม่ได้หมดหวังซะทีเดียวคือถ้า arsenal กับซิตี้เขาพลาด
ตามทฤษฎีเป็นอย่างนั้น
ถ้าซิตี้ถ้าพลาดนะ
อืมตาม
ก็มีโอกาสที่ liverpool อาจจะยังกลับมาอยู่นะครับซึ่งการกลับมาได้นะณเวลานี้นะถ้าเหลือ3นัดสุดท้ายนี่คือ
ใช่ใช่ อืม ก็ต้องเก็บหมดอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคือต้อง
ใช่ก็คือเป็น miracle สุดยอดอะอะไรเงี้ย
คือต้องทำเพื่อคล็อปจริงๆแล้วคือคิดดูว่ามันมีเรื่องทะเลาะกันแล้วสุดท้ายกลับมาเป็นแชมป์ได้
อ่า เออไอ้เหี้ยคือ
นี่เนี่ยเป็นแชมป์ที่น่าจดจำที่สุดครั้งหนึ่งของ liverpool
โคตรจะเขียนบทมาเพื่อหงแดงใช่ไหม
ใช่ป่ะ มันเขียนบทมาชัดๆเลยคือยังไม่ตัดออกแล้วกันแต่คือ
อืม
เหลือเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วอ่ะเอาจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าซิตี้ arsenal เองตอนนี้ดูโปรแกรมนะหยุดยาก
อืม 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 พูดถึง
arsenal
mancity ก่อนไหม
mancity ก่อน
คือถ้า mancity ถ้ามองมุมมองส่วนตัวผมเองนะ ผมว่า mancity ช่วงนี้มีภาษีค่อนข้างจะดีที่สุด
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคือเขาก็มีอีกถ้วยหนึงก็คือเจอแมนยูเอฟเอคัพซึ่งอันนี้ก็วางไปวางใจไปเลยแต่ผมมามองเรื่องของ
เอฟเอครับ มันอีกนานอีกหลายนัดอีกหลายวันเลยอีกเป็นเดือน
ใช่ยาวยาวแต่ผมมามองเรียกว่าขุมกำลังที่มีอยู่ตอนเนี้ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะฟูเหมือนกันไหม
ก็ฟูตัวเก็บน้อยแล้วก็หมุนได้อะ
อืมหมุนได้
คือรวมถึงตอนนี้มีการดันเด็กมาด้วยนะเห็นปะออสการ์บ๊อบเงี้ย
เออเออเออ เออใช่
แม่ง
มันทำให้เรียกว่าอะไร
ก็
เป๊ปมีโอกาสเลือกใช้ จิ๊กซอว์ต่างๆค่อนข้างครบมือ
ปีนี้แล้วโรดี้อ่ะโรดี้ไม่เจ็บเลยนะ
อืม โอ้โหแม่ง
โรดี้นี้แบบ
โคตรควายอ่ะ
ก็มีแค่ฮาแลนด์ที่ดูแล้วแบบมันไม่ค่อยเหมือนเดิม
สงอกสแงกหน่อย
สงงอย่างเงี้ยโรดี้มีชื่อเข้าชิงไอ้นี่นะดูหน้าปีนี้มีโอกาสมีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์ด้วย
อ่า อืม
ใช้ได้เลยคราวนี้โปรแกรม5นัดสุดท้ายซิตี้จะมีทั้ง
อืม
เยือน Forest ก่อนคืนนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็มี เปิดบ้านเจอวูฟ
อืม
ซึ่งไม่มีลุ้นอะไรแล้ว
อืม
เยือนฟูแล่มซึ่งไม่มีลุ้นอะไรแล้ว
อืม อืม
เจอ spurs เยือน spurs ไอ
อืม
spurs เนี่ยแหละน่าจะเป็น key ที่บอกไว้นะครับแล้วก็
ใช่แต่ผมว่าสามนัดเมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะ chelsea น่าจะเก็บได้หมด
9แต้มเต็ม
อืม9แต้มเต็ม
9 แต้มเต็มเผลอๆมีไอประตูได้เสียบวกเพิ่มด้วยนะ
ใช่เนี่ยนะมัน9แต้มเต็มตอนเนี้ย mancity มันมีผลต่อสภาพจิตใจทีมที่ลุ้นอื่นๆได้ไงว่าซิตี้แม่งเก็บ9แต้มเต็มแล้วที่เหลือจะยังไงวะอะไรเงี้ยเนาะ arsenal จะไหวไหมวะเนาะ
ส่วน arsenal เองเนี่ยโปรแกรมเองก็พอๆกันนะคือถ้าพูดถึงแล้วมันความยากง่ายก็
เออ
ต่างกันหน่อยนึงตรงที่ว่า arsenal มีโปรแกรมเจอ
เออ
spurs
เออ
แต่ arsenal เจอ spurs ไงคือถ้าวันนี้ออกไปเยือน นอร์ทลอนดอนดาร์บี้แล้วตบได้
อืม อืม
ความมั่นใจจะยิ่งมานะ
เออใช่คือเหิมมีกว่าเดิมอีก
ฮึกเหิมแล้วนัดหน้าออกไปเยือนเปิดบ้านเจอบอร์นมัธ
บอลมาร์ก็น่าจะเก็บได้แหละ
ก็น่าจะเก็บได้เพราะบอร์นมัธก็คงไม่เอาเลยละมีไปเยือนแมนยู
อืม อ่า
อันนี้สำคัญ
ใช่ใช่
อันนี้สำคัญ
แมนยูแม่งตัวแปร
แมนยูเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งเพราะว่า
อ่า
chelsea ไอ้ liverpool ไอ้ซิตี้แม่งเจอแมนยูไง
อ่าใช่
แล้วก็นัดสุดท้าย arsenal เปิดบ้านเจอ everton
ครับ
ก็คิดว่า everton ก็คงไม่เอาอะไรแล้วเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่โดนตัดได้มากกว่านี้
ใช่
ก็คงรอดแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นพูดถึงแล้วโอกาสยังเปิดกว้างทั้งสองทีมอยู่ตอนนี้โอกาสเผลอๆจะ
อืม
50-50 กันด้วยซ้ำดูซิตี้อาจจะมีภาษีดีกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ส่วน arsenal แบบ น่าจะ ต้องเหนื่อยต้อง
แต่ผมเชียร์ arsenal นะคือผมอยากให้ arsenal ได้ว่ะคือผมสงสาร arsenal มาหลายปีแล้วแม่งแบบจ่ออะเป็นทีมที่จ่อเหมือนเลเวอร์คูเซ่นอ่ะ
เบื่อ เชื่อ อ๋อ
เออคือแบบมึงเล่นดีทั้งฤดูกาลแต่แบบโดนป๊อกเดียวแล้วแม่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
โหแต่เลเวอร์ก็ พลาดพิงเลเวอร์หน่อย
อืม
เมื่อวานแม่งรอดไปอีกอะ
เออเห็นแล้ว
แม่งยิง90+6 อะไรของมัน
โอ้โหไอสัตว์คือเรียกว่าอะไรมันแม่งมีเรื่องนักสู้จริงว่ะ
คนมันจะมาทำไมก็คนมันจะมาคนจะเกิดอะ
เออใช่ใช่ เจอซุดการ์ดแม่งที่ทีมแบบแย่งแชมป์อยู่ก็เรียกว่าแย่งกับบาเยิร์นก็ยังเอาได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห แย่อันดับ 3ไอ้นั่นนะแม่งโอ้โหไอ้นี่ก็ไอ้ที่เราเคยคุยไว้ลูกของไอ้อูรี่เออร์เนส
อืมอืม อืมอืมอืม
ที่คุมอยู่โอ้โหสุดยอดเลย
อืม
เนาะก็นี้เป็นโปรแกรมช่วงโค้งสุดท้ายของ Premier League นะครับแล้วก็
ครับ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวยังไงก็รอดูอาทิตย์หน้าเนาะเก๋าหลังเกมของเราจะเป็นยังไงบ้างมีเกมไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ
รอดูรอดู ครับ
ยังไงถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
อ่า โอเค
ขอบคุณครับ
เจอกัน